โห นี่คือหนอนผีเสื้อค่ะเพื่อนๆนิ่งน่ารักเลยเนาะ <laughs> เพื่อนๆค่ะ เด็ดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่เห็นเขาอย่างนี้นะคะ เด็ดเลย นี่แล้วเพื่อนๆดู ปล่อยเขาไว้นานเนี่ย ก็จะเป็นหนอนชอนใบ เป็นทางรถไฟอย่างนี้เลยนะคะ คืออย่าปล่อยให้เขามากัดค่ะ คือเขาจะปล่อยเชื้อนะคะ สู่ต้นไม้ของเราค่ะเพื่อนๆ เด็ดเลยนะคะ ใบเหลืองก็เด็ดเลย แก้อาการใบหงิกใบงอค่ะเพื่อนๆจ๋า ใช้สูตรนี้เลย เด็ดเลยค่ะ ก่อนนะแล้วเพื่อนๆก็ฉีดพ่นด้วย สูตรนี้เลยนะคะเลย เร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตแบบง่ายๆเลยค่ะ คือกลิ่นของกระเทียมค่ะ คือเขาจะติดอยู่ที่เนี่ย บนใบแล้วก็ใต้ใบอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆช้อนด้วย เวลาไล่แมลงนะคะเพื่อนๆบนใบใต้ใบ เก็บรายละเอียดให้ครบเลย โอ้โห แม่ก้อยมีอะไรมาอวดเพื่อนๆค่ะ โอ้โห นี่อะไรคะแม่ก้อยนี่คือดอกของมะม่วงหาวมะนาวโหค่ะ ดกขนาดไหนคะ โอ้โห เพื่อนๆดูค่ะ เนี่ย อือดกตั้งแต่โคนนะคะ ยันยอดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห ดูดูดูแม่ก้อยมีวิตามินซี <laughs> ได้กินสดๆกับเพียบเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ มดเพลี้ยแมลงนะคะ ไม่มากวนนะคะ เพื่อดู ทุกยอดทุกช่อทุกดอกเลย อือโอ้แม่ก้อยให้เพื่อนๆดูอะไรนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าแคแดงค่ะ ดูต้นนิดเดียวค่ะ แค่หนึ่งศอกค่ะเพื่อนๆ ออกดอกแล้ว โอ้โห งามนะคะเนี่ยต้นเตี้ยลูกดกขนาดแท้เลยค่ะเพื่อนๆ ผักชีฝรั่งค่ะเพื่อนๆนี่ปลูกในร่มนะคะ จะงามเสมอค่ะ ได้ตัดกินตลอดนะคะ คุณนายตื่นสายค่ะ สูตรนี้เลยนะคะ ดอกสีเข้มสวยนะคะ โตเร็วนะคะ ดอกตึมกันเลยค่ะ นี่สำหรับมะนาวต้นนี้ค่ะ โอ้ หมดรุ่นแล้วค่ะเพื่อนๆ เราต้องมาทำสูตรเร่งดอกติดผลกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำสูตรเร่งดอกเร่งผลสุดง่ายภายในสามนาที เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะแม่ก้อยคะหนูเป็นนักปลูกมือใหม่ค่ะ ขอสูตรเร่งดอกเร่งผลแบบง่ายๆนะคะทำแล้วเห็นผลทันใจได้กินตลอดปีนี่เพื่อนๆทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักของเราครั้งนี้ค่ะเพื่อนๆเป็นนมนะคะ เราใช้นมจืดนะคะหนึ่งกล่องนะคะ อันดับต่อไปค่ะนี่หัวใจของงานนะคะ นี่คือกะปินะคะกะปินะคะ ให้สารไตโกซานนะคะเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่า มีฟอสฟอรัสสูงนะคะ อันดับต่อไปค่ะเป็นไข่หนึ่งฟองนะคะ โปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ อันดับต่อไปค่ะนี่เร่งดอกสุดง่ายนะคะทำให้ดอกนะคะ สีสวยนะคะ เราใช้นะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ อันดับต่อไปค่ะเป็นเกลือนะคะทำให้พืชผักแข็งแรง กิ่งก้านดีผลไม้รสชาติหวานกรอบอร่อยจ้า ใครที่ปลูกส้มโอนะคะ อยากให้ส้มโอนะคะ มีเนื้อกุ้งเต็มๆนะคะ มะนาวค่ะ ลูกไม่เล็กมะนาวลูกใหญ่น้ำดีนะคะ เพื่อนๆเสริมด้วยเกลือเลยนะคะค่ะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ เพื่อนๆมีน้ำซาวข้าวธรรมดานะคะ ใช้ได้เลยนะคะ น้ำซาวข้าวในช่วงเช้านะคะ แต่ครั้งนี้นะคะไม่ค่อยใช้น้ำซาวข้าวสูตรนี้นะ คือเป็นข้าวสารนะคะตำเปลือกไข่ใส่ลงไปนะคะ เพื่อนๆก็จะได้น้ำซาวข้าวพลังสูงเร่งการแตกใบแตกยอดได้ดี เร่งรากนะคะ ปรับปรุงสภาพดินได้ด้วย เนื่องจากในน้ำซาวข้าวหรือน้ำข้าวนะคะ มีวิตามิน บี สูงและยังมีธาตุเหล็ก แมกนีเซียม และยังมีวิตามิน บี สิบสอง บี หก มีโพแทสเซียม มีคาร์โบไฮเดรต มีน้ำตาลซูโครส โปรตีนและไขมัน เกลือแร่และโซเดียมนิดๆนะคะ ที่พืชผักต้องการสูตรไล่แมลงนะคะ ไล่แมลงวันทอง ไล่เพี้ย ไล่หนอน ไล่แมลงกำจัดหอยทากกำจัดมดแบบง่ายๆนะคะ ด้วยน้ำหมักกระเทียมเลยนะคะ น้ำหมักกระเทียมทำยังไงคะแม่ก้อยค่ะ ก็คือกระเทียมอะค่ะเพื่อนๆจ๋ากระเทียมหนึ่งกำมือ เพื่อนๆตำให้ละเอียดนะคะ ผสมกับน้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็หมักไว้เลยค่ะหนึ่งคืนค่ะ เพื่อนๆก็จะได้น้ำซาวข้าวสูตรพิเศษที่ทำจากน้ำหมักกระเทียมนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัตินะคะ คือกระเทียมเนี่ยเขาจะป้องกันเชื้อรานะคะ คือเขาจะมีกำมะถันนิดๆค่ะ ป้องกันเชื้อราในหน้าฝนได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆ ด้วยน้ำหมักกระเทียมเลยนะคะ นี่ไล่แมลงวันทองไล่เด็ดขาดมากๆก็น้ำหมักกระเทียมเช่นกันนะคะ สูตรง่ายๆ ดกเห็นผลทันใจชัดเจนนะคะกะปิค่าหนึ่งช้อนเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าในน้ำอุ่นนะคะกะปินะคะเขามีคุณสมบัติพิเศษนะคะ เพื่อนๆจ๋าสามารถไล่แมลงได้ด้วยนะคะละลายกะปิเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะไข่หนึ่งฟองค่ะเพื่อนเป็นฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนเลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยเผื่อไข่จ้าเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะคะผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเพื่อนๆใส่ไปปลายช้อนนะคะเพื่อนๆจ๋าอย่างนี้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เร่งดอกตึมสุดง่ายเลยจ้ะเพื่อนใส่เกลือนะจ๊ะหนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่างนี้เลยนะคะจ้าเพื่อนๆใส่นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะสองฝานะคะเร่งเขียวเร่งรากแบบง่ายๆค่ะทำให้พืชนะคะ ฟื้นตัวเร็วนะคะเพื่อนๆหนึ่งสองค่ะ เพื่อนๆก็ตีส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดให้เข้ากันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าอันดับต่อไปค่ะเพื่อนๆใส่นมจืดหนึ่งกล่องนะคะนี่เลยค่ะ นมจืดหนึ่งกล่องนะคะทำให้พืชผักของเรานะคะ หวานกรอบรสชาติดีนะคะ ใครที่ปลูกผักที่เน้นอวบๆนะคะ นี่เลยค่ะ นมจืดเลยค่ะสำหรับเพื่อนท่านไหนนะคะ ปลูกผักสลัดนะคะ เพื่อนๆเพราะว่าผักสลัดของหนูค่ะกินแล้วแบบเป็นขมๆค่ะ นี่เพื่อนๆใช้สูตรที่เป็นนมจืดอย่างนี้เลยนะคะ เราใส่ค่ะ นมจืดลงไปค่ะหนึ่งกล่องเลยนะคะเร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีค่ะเพื่อนท่านไหนที่ปลูกแตงกวานะอยากให้แตงกวาผิวนวลๆสวยๆนะคะ ผักคะน้าค่ะผักคะน้าก็สีนวลหวานกรอบอร่อยเราใช้เลยจ้ะไปนะคะเพื่อนใส่กะปิเลยนะคะเร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีนะคะเร่งรากนะคะทำให้พืชแตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะเทใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเราผสมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะนี้เราจะใช้นะคะสัปดาห์ละครั้งนะคะเพื่อนจ๋าใส่ลงไปเลยค่ะอย่างละครึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อน
แก้อาการพืชใบเหลืองใบหงิกใบงอแบบง่ายๆนะคะ
ๆใส่สิ่งนี้ด้วยนะคะน้ำซาวข้าวค่ะหนึ่งลิตรนะคะเพื่อนๆจ๋า เร่งเปิดตาดอกกันแบบง่ายๆเลยนะคะแบบนี้มีข้าวสารนะคะผสมกับคือเปลือกไข่นะคะเพื่อนตำแล้วก็ใส่น้ำสะอาดแหละค่ะพอเราหมดอย่างนี้นะคะเราก็เพียงเติมน้ำสะอาดแล้วเพื่อนๆก็ราดรดบำรุงพืชผักได้ทุกชนิดเลยค่ะเพื่อนๆลองทำไว้ใช้กันดูนะคะวิธีใช้นะคะง่ายๆนะคะเพื่อนๆมีแก้วใช้แก้วเลยนะคะเร่งเขียวนะคะนี่แต่กอเป็นพุ่มสวยนะคะเร่งยอดกันแบบง่ายๆเลยค่ะเฟิร์นค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆต้องวางไว้ในที่ร่มนะคะเขาไม่ชอบแดดจัดนะคะเพื่อนๆนี่เราลดลงไปเลยค่ะ นี่กระถางใหญ่นะคะแม่ก้อยขอสองแก้วเลยนะคะนี่ค่ะเฟิร์นจ้า นี่ อยากให้พริกของเพื่อนๆนะคะติดดอกออกผลดีนะคะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยค่ะนี่แม่ก้อยขอเทสูตรนี้นะคะลงไปในทางด่วนปุ๋ยของแม่ก้อยเลยนะคะเพื่อนๆสู่รากฝอยของต้นพริกกันแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆเคล็ดลับกะเพราบ้าใบนะคะนี่ต้นสูงต้นใหญ่เก็บกินได้ตลอดปีนะคะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีท่อทางด่วนเช่นกันค่ะเพื่อนๆ ทำไว้ทำไมคะแม่ก้อยค่ะคือทำเพื่อให้รากฝอยของพืชค่ะได้รับสารอาหารทันทีค่ะเพื่อนๆหนูปลูกกุหลาบค่ะแม่ก้อยสูตรนี้เลยค่ะเร่งดอกกุหลาบนะคะเร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีมากๆเพื่อนๆดูโอ้โหแตกทุกยอดเลยค่ะเพื่อนๆราดรดลงไปเลย นี่ เร่งดอกสุดง่ายเลยค่ะสูตรนี้เลยค่ะเร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีมากๆค่ะนี่คือต้นพุทธค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นพุทธมาลัยค่ะเพื่อนๆอู้แตกใบใหม่สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ดอกก็ตึมกันอย่างนี้นะคะแล้วก็ราดรดค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยจ้าราดรดลงดีเลยค่ะเพื่อนๆแก้วง่ายๆกันอย่างนี้เลยค่ะราดรดทั้งต้นด้วยนะคะ ต้นผักชีฝรั่งค่ะมีอาการใบเหลืองๆนะคะนี่เพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยเห็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเด็ดเลยค่ะเหลืองๆไม่ต้องเก็บไว้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ราดรดด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดรดเลยนะคะกระตุ้นการแตกใบแตกยอดใหม่ได้ดีจ้าค่ะสำหรับการปลูกต้นไม้บำรุงพืชผักนะคะเมื่อเขางามแล้วแตกใบแตกยอดแล้วเราจะพบว่ามดแมลงเพลี้ยต่างๆค่ะเยอะมากๆเลยค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้สูตรไล่แมลงสูตรนี้เลยนะคะด้วยน้ำหมักกระเทียมนะเขามีคุณสมบัติพิเศษนะคะสามารถกำจัดเชื้อราทางดินและทางใบพืชได้เป็นอย่างดีนะคะใช้น้ำหมักกระเทียมเพื่อนๆใส่น้ำสะอาดลงไปนะคะในฟอกกี้นะคะหนึ่งลิตรนะเราก็ใช้น้ำหมักกระเทียมเลยค่ะหนึ่งช้อนค่ะเพื่อนๆจ๋าไล่มดไล่หนอนไล่แมลงสุดง่ายจ้ะใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนใส่สารจับใบนะคะน้ำยาล้างจานนะคะ นี่ค่ะหนึ่งช้อนใส่ลงไปเลย เพื่อนที่ปลูกผักกินใบเราใช้นมจืด หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ เป็นสารจับใบนะคะ ใช้แทนได้เลยค่ะ นี่ให้เพื่อนๆมาดูผลงานค่ะ ของสูตรน้ำหมักกระเทียมเลยค่ะ ป้องกันเชื้อราแบบง่ายๆจริงไหมคะแม่ก้อยนี่เพื่อนๆดู นี่คือต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยจะบอกว่าแบบ คือเขามีอาการนะคะ คือเนี่ยดูอย่างนี้ก็ดูดีนะคะ เราพลิกดูที่ใต้ใบค่ะ เขาจะมีเชื้อราเป็นจุดๆขาวๆนี่คือตอนนี้หายแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้แม่ก้อยดีใจมากๆเนี่ยแถมยังแตกยอดแตกใบใหม่นะคะเพื่อนๆดูพลิกดูได้เลย คือจะมีเป็นจุดลาลาเป็นสปอร์นะคะ เนื่องจากช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ เนี่ยพอความชื้นในดินเยอะนะคะเขาก็ขึ้นมาสู่รากสู่ใบเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยทำให้ใบพืชของเรานะคะ บนใบหรือใต้ใบค่ะ เกิดเชื้อราค่ะ เราใช้สูตรนี้เห็นผลมากๆ นี่แล้วก็ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆน้ำหมักกระเทียมนะ ป้องกันเชื้อราได้ด้วยนะคะทำไว้ใช้เลยนะคะ ชีฝรั่งไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยใช้เลยนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้มงคลต่างๆค่ะ เพื่อนๆฉีดพ่นได้เลยนะคะ เวลาเพื่อนๆฉีดพ่นนะคะ ยืนฉีดพ่นนะคะ เหนือลมด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ คือดูที่ใบพืชนะคะ มีอาการเหมือนเป็นลานะคะ เพื่อนๆใช้สูตรนี้ได้เลยนี่ค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย นี่นี่แสงเงินแสงทองค่ะเพื่อนๆสำหรับปุ๋ยทางดินนะคะ อย่าลืมนะจ๊ะนี่สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดรดลงไปเลยค่ะ ง่ายๆอย่างนี้เลยจ้ะ เคล็ดลับความดกสุดง่ายนะคะ ดกเต็มต้นนะคะ เก็บกินแทบไม่ทัน เก็บกินได้ตลอดปีค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยค่ะราดรดเลยนะคะราดรดให้ชุ่มเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า อ๋อดกมาก คุณนายตื่นสายค่ะดอกไม่ดกเลยค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้สูตรนี้ค่ะราดรดเลยนะคะ ต้นแคแดงค่ะเพื่อนๆเร่งการเจริญเติบโตแบบง่ายๆนะคะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดรดให้ชุ่มเลยค่ะ ปลูกผักชีฝรั่งค่ะไม่งามไม่ได้กินสักทีเลยค่ะแม่ก้อยนี่ใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่เห็นดอกไหมคะเพื่อนเด็ดได้เลยค่ะเพื่อนๆกรรไกรก็ใช้กรรไกรได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ราดรดสูตรนี้เลยค่ะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตแบบง่ายๆนะคะทำให้ผักชีฝรั่งของเพื่อนนะคะใบเขียวใบใหญ่นะคะ ปลูกต้นหอมไปแล้วต้นหอมไม่งามมีอาการใบเหลืองนะคะหรือปลายใบไม่ไหม้นะคะเพื่อนๆใช้สูตรนี้ได้เลยราดรดเลยค่ะเพื่อนๆราดรดให้ชุ่มเลยนะคะ มะนาวรุ่นใหม่ค่ะเพื่อนๆยังไม่ออกนะคะไม่ค่อยใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจะราดรดเลยค่ะ อย่าลืมนะคะราดรดที่ชายพุ่มด้วยนะคะชายพุ่มอยู่ตรงนี้ อ่าแล้วก็ราดรดเลยค่ะ เร่งการแตกใบแตกยอดได้ดี เร่งดอกเร่งผล เพื่อนๆมีโอกาสนะคะลองทำให้ใช้กันดูนะคะ ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์อย่าลืมอะไรคะน้องกิ้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ
บายบายไปก่อนนะคะสูตรง่ายๆนะคะทำใช้บำรุงพืชผักด้วยกันเลยนะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย